ALPHA88 ครบเครื่องเรื่องกีฬา การันตีทุกความมั่นคง สนใจแอดไลน์ @alpha88info
11 ผู้เล่นที่อาร์เซนอลต้องปล่อยเพื่อเปิดทางแข้งใหม่ 1. โชครานมูตาฟี่ นับตั้งแต่ย้ายมาแข้งเยอรมันไม่เคยทำให้เห็นเลยว่าเขาดีพอที่จะอยู่กับสโมสรแห่งนี้ แถมยังเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานอย่างมาก แม้จะต้องขายแบบขาดทุน แต่นี่คือหนึ่งในผู้เล่นที่ควรเก็บข้าวของย้ายออกไปให้เร็วที่สุด เพื่อเปิดทางให้กับกองหลังรายใหม่ที่มีความเฉียบคมในการเข้าสกัดและความปราดเปรียวมากกว่าเข้ามา 2. โมฮัมเหม็ด เอลเนนี่ แม้จะเล่นดีขึ้นมาบ้างในฤดูกาลนี้ แต่ถ้าว่ากันตามตรงผลงานของเจ้าตัวก่อนหน้านี้ก็ยังไม่ดีพอที่จะยึดตัวจริงแบบถาวร ดังนั้นอาร์เตต้าจึงควรเริ่มมองหากองกลางรายใหม่ และหาทางขายมิดฟิลด์อียิปต์รายนี้ออกไปให้ได้ในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึง 3. ฟาโรลินบาโลกัน หัวหอกดาวรุ่งอาจจะดียามคู่ต่อสู้เป็นทีมที่ระดับต่างกัน แต่ด้วยทักษะและสัญชาตญาณความเป็นเพชฌฆาตที่ยังดูจะมีน้อย มันคงจะดีหากจะปล่อยเขาไปซบลิเวอร์พูลตามข่าวลือที่ออกมาก่อนหน้านี้ เพื่อเซฟค่าเหนื่อยไว้กับผู้เล่นที่จะสามารถดึงเข้ามาสร้างความอันตรายให้กับแนวรุกของทีมได้จริงๆ 4. คาลัม แชมเบอร์ ในซีซั่นนี้ปืนใหญ่ทำผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐาน ฟอร์มการเล่นอันแสนจะธรรมดาของอดีตกองหลังเซาแธมป์ตันจึงดูจะพอรับได้ แต่หากมองภาพรวมแล้ว นับตั้งแต่ย้ายเข้ามายังไม่สามารถแสดงศักยภาพที่แฟนๆเรียกร้องมาโดยตลอดได้เลย 5. โจวิลล็อก แม้จะมีส่วนร่วมกับประตูอยู่บ้างในการแข่งขันยูโรปาลีก แต่หากเทียบกับผู้เล่นในรุ่นเดียวกัน วิลล็อกดูจะด้อยกว่าชาก้าและสมิธโรอยู่หลายขุม ซึ่งถ้าเทียบกันแล้วเขาก็ไม่ค่อยต่างอะไรกับแดนนี่เวลเบก ในตอนรุ่นเยาว์เสียเท่าไหร่เลย 6. เมซุตโซซิล ค่อนข้างแน่แล้วว่าเขาจะย้ายออกจากทีมในเร็วๆนี้ ซึ่งน่าจะส่งผลดีมากกว่าร้าย เพราะค่าเหนื่อยของแข้งรายนี้สามารถเอาไปจ่ายให้กับสตาร์ฝีเท้าดีได้อย่างน้อยคนหรือ 2 คนได้เลย 7. เซอัส โคลาซินัส การเข้ามาของเทนี่ทำให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่าแข้งชาวเยอรมันที่เพิ่งย้ายกลับไปเล่นให้กับสโมสรเก่าแบบยืมตัวนั้นยังดีไม่พอแม้กระทั่งในฐานะตัวสำรอง เพราะฉะนั้นหลังหมดสัญญากับชาวเก้ อาร์เตต้าควรรีบหาบ้านใหม่ให้กับเพื่อนซีโอซิลคนนี้ให้ได้โดยด่วน 8. ลูคัส ตอเรล่า ไม่ว่าสาวกเดอะกันเนอร์จะเสียดายฝีเท้าของมิดฟิลด์รายนี้มากเท่าไหร่ แต่ก็น่าจะถึงเวลาต้องยอมรับว่าเขาไม่เคยอยู่ในสายตาของอาร์เตต้าเลยได้ด้วยวัยเพียง 24 ปี กับสไตล์การเล่นแบบสู้ฟัดกัดไม่ปล่อย สโมสรจึงไม่ต้องเหนื่อยมากกับการหาทีมใหม่ให้เขา 9. โซคาติส ปาปาสโตปุลอส แข้งชื่อยาวอ่านยากชาวกรีซเป็นอีกคนที่ถูกมองข้ามไป โดยกุนซือชาวสเปน และด้วยวัย 32 ปี แต่มีดีกรีเป็นอดีตผู้เล่นของดอร์ทมุนด์เขาจึงน่าจะเล่นได้ต่อได้อีกนิดกับทีมตะวันออกกลาง หรือเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ 10. คอนสแตนตินอส มาฟโตรปานอส การได้ย้ายไปเล่นในบุนเดสลีกาดูเหมือนจะไม่ช่วยในเรื่องของพัฒนาการของเขาเลย แถมการได้ลงเล่นเพียง 300 กว่านาที ก็น่าจะบอกได้แล้วว่าแข้งวัย 23 รายนี้ยังไม่ดีพอกับการเป็นผู้เล่นในถิ่นเอมิเรตสเตเดียม 11. รีดเนลสัน อีกหนึ่งดาวรุ่งที่ไม่เคยแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าในฝีเท้า แม้จะได้รับโอกาสลงสนามอยู่ไม่น้อย ดังนั้นจึงควรถูกโละออกไปดีกว่า ที่จะฝืนจับลงสนามอยู่เรื่อยๆแบบนี้ ทางด้านฮอสเปอร์ตกเป็นข่าวอยากที่จะยืมตัวอีวานเปริซิตปีกมากประสบการณ์จากอินเตอร์มิลานในครึ่งฤดูกาลหลัง เพราะต้องการความเก๋าเมื่อเข้ารอบลึกๆฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรยุโรป รายงานจากฟุตแมกาโต้บอกว่าเฮดโค้ชมูรินโญ่มองเห็นจุดอ่อนของสเปอร์เรื่องการเอาตัวรอดจากสถานการณ์กดดัน ซึ่งปีกโคแอตน่าจะเสริมตรงนี้ได้ เพราะเพิ่งได้แชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อซีซั่นก่อน ระหว่างไปยืมตัวที่บาเยิร์นมิวนิกอย่างไรก็ตามปีกวัย 31 ปี ไม่ได้รับการใช้ออปชั่นซื้อขาดจากเสือใต้ จึงต้องกลับมาเล่นกับอินเตอร์ แต่ก็ขาดโอกาสลงสนามในยุคของอันโตนิโอคอนเต้เช่นเดิม ภาพรวมของซีซั่นปัจจุบันสตาร์ทแค่ 11 จาก 22 เกม ทำไป 2 ประตูและ 2 แอสซิสต์ สัญญาฉบับปัจจุบันเหลือถึงมิถุนายน 2022 หากสามารถปิดดีลกับอีวานเปริซิชได้จริงๆ เท่ากับสเปอร์จะมี 2 แนวรุกประสบการณ์แชมป์ยุโรปร่วมกับแกเรตเบล ขณะที่เกมรับเซอร์คิโอเรกิลอนก็เคยคว้าแชมป์ยูโรปาลีก อันหนึ่ง ดาวเตะโคแอตคือเป้าหมายเดิมของมูรินโญ่ตั้งแต่สมัยเคยคุมแมนยูไนเต็ดแล้ว ซึ่งขณะนั้นมีปัญหาผิดหวังกับผลงานของอองโตนี่มาซิยาว